สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ ให้บินกลางค่อนสูงนะครับ เพื่อที่จะดูดพวกเยลลี่หมีด้านบนแล้วพอ skill จบเนี่ยให้กระโดดหนึ่งจังหวะ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆนะครับ ให้บินต่ำนะครับ หรือบินชิดล่างขอบจอล่างเลย ให้เก็บดาวตรงกลางก่อนนะครับ แล้วบินขึ้นเก็บดาวด้านบนแล้วลงมาเก็บตัวใหญ่ตรงกลางอีกทีนึง ให้รีบกระโดดตามในเยลลี่ได้เลยครับ คุกกี้วิ่งใกล้สิ่งกีดขวางให้กระโดดสองนิ้วครับ ให้กระโดดสองจังหวะเรื่อยๆ skill ใกล้จบบินสูงแล้วกระโดดยื้อสองจังหวะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดสองจังหวะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดสองจังหวะครับ ตรงนี้ให้รีบกระโดดตามแนวเยลลี่เลยนะครับ วิ่งเลยแท่นนิดนึงแล้วกระโดดสองจังหวะครับ อย่าลืมกระโดดเก็บหมีลุงด้านหลังด้วยนะครับ